วันนี้เรามาค่อนข้างเข้าธีมนะครับ ต่างวัยเข้าใจซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นงานในวันนี้ ดูจากค่าเฉลี่ยอายุรู้สึกว่า อายุยังน้อยกันทั้งนั้นเลย ยังสามารถป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ อันดับแรกก่อนอื่นเดี๋ยวขอขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับฟู้ดทรัคนะครับผมทั้งสองคันด้วยนะครับสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับจริงๆนะก็เป็น คันนั้นมีป้าๆพี่ๆแม่ๆน้องๆอะไรทุกอย่างนะครับประมาณ12คันใช่ขอบพระคุณมากๆนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเงินของพวกเราทุกคนนะครับอีกคันหนึ่งใช่ป่าวะ ใช่แหละ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์กับเจม
ไม่ค่อยมั่นใจอ๋อใช่เดี๋ยวมาเก็บตังค์กับผม เป็นเงินที่พวกเราทำกิจกรรมกันมานะครับสำหรับ ของ ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับ ยังไม่ได้คิดเลยครับใช่ ยังไม่ได้คิดว่าจะพูดอะไรเลยแต่ว่า มีคอนเทนต์ไหมมีคอนเทนต์ อันนี้เป็นมินิเป็น mini fan meet เรา สามารถยืนพูดได้ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ ก็สามารถนั่งได้นะครับสำหรับใครที่หัวเข่าไม่ดีข้อเข่าเสื่อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ถึงยังไงก็ยกมือได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปเดี๋ยวผมจะ dolly ไปหา ยกกันไม่หยุดเลยทีนี้ผมก็เดินขึ้นเดินลงกันไม่หยุดเลยนะอันนี้ก็จะเริ่มเวียนหัวแล้วอันนี้ก็จะเริ่มแบบ